ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับลูกอีสานแชนแนลนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเก็บเห็ดแป้งนะครับ เห็ดแป้ง เห็ดแป้งนี่สิคล้ายกับเห็ดพวกเห็ดแดงนะครับ เห็ดแดง เห็ดหยังนี่แหละครับ เห็ดแดง เห็ดขี้ไคบ้านเฮานี่ครับ ผมสิมาหม่องที่มันเคยเกิดนะครับ เห็ดปวกนี่ก็ออกหลายแล้วเด้อครับ อิหยังนี่ โอ้ นึกว่าแม่นบักหอยครับ อ้าว นี่ครับ พ้อแล้วครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย พุ้นครับ ครับ ได้เห็ดแกงแล้วครับพี่น้องครับ มื้อแลง เห็ดชนิดนี้เดี๋ยวเขาจะเกิดเป็นกลุ่มครับ คันมาทันก็ทันครับ คันมาบ่ทันก็เสร็จกิ้งกือครับพี่น้อง ครับ โดนแทะไปแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดเฒ่าครับ เดี๋ยวเราก็สิปล่อยให้มันขึ้นเชื้อนะครับ นี่ครับ เป็นเชื้อเห็ดปีต่อไปครับ จริงๆ แล้วเก็บไปเฮ็ดเชื้อเองก็ได้ครับ แต่ก็ให้มันเป็นของธรรมชาตินำดีกว่าครับ นี่ได้ฮอดเห็ดแดงครับพี่น้อง ครับ ก็มาสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็ได้นะครับ นี่ เห็ด หลายโพด แกงเห็ด เขาสิเกิดทุกปีครับ เป็นที่ที่เขาเกิดครับ เขาจะเกิดแต่อยู่หม่องนี้แหละครับ นี่นะครับ เห็ดชนิดนี้ เห็ดชนิดนี้กินบ่ได้นะครับพี่น้อง เป็นเห็ดเบี้ยนะครับ เห็ดเบี้ย เห็ดเบี้ยนะครับ กินบ่ได้เด้อ นี่ครับ บ่แม่นเห็นเห็ดอิหยังก็เก็บ เก็บเอา เก็บเอา บ่แม่นครับ นะครับ ทางใต้ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง โอ้ย คักคัก นี่เห็ดแกงพร้อม โอ้ย ครับ ทางใต้ครับ โอ้ย โอ้ย เห็ดเฒ่า ให้เขาเป็นเชื้อต่อไปครับ เห็ดเฒ่าครับพี่น้อง เห็นบ่ บุกป่าฝ่าดงเลยครับ แม่นธรรมดาเลย การเก็บเห็ดนี่ คันเขาเก็บไปขายอยู่ตามท้องตลาดก็อย่าไปต่อเขาครับ เก็บยากปานนี้ หายาก แต่ลิโตนผู้เก็บครับ นี่เฒ่าแล้วครับ นี่ตัวการตัวกินครับ ก็สิขึ้นอยู่แถวๆ นี่แหละครับ อาจสิมึนหัวจักหน่อยนะครับ นี่ย่างหาจักหน่อยกัน เบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เห็ดหลาย เห็ดหลาย เห็ดหลายคัก มันก็สิขึ้นอยู่เดิมๆ อยู่หม่องเก่าเฮานี่แหละครับ ปีละครั้งเด้เห็ดมัน หากินยาก เห็ดธรรมชาตินะครับ ปลอดสารเคมี 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ควรที่สิกินเห็ดนะครับ ดีกว่ากินเนื้อสัตว์ครับพี่น้อง เห็ดก็ได้โปรตีนหลายนะครับ ก็หาเรื่อยๆ นะครับ สิพามาเบิ่งหม่องที่มันเคยเกิดนะครับ ลางเทื่อมันก็บ่ทันได้เกิดครับ หาเบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้หลายปานใดนะครับ แต่ว่านี่ก็ได้พอแกงแล้วเด้นะครับ ได้พอแกงแล้ว เฮากะเก็บไปกะเพื่อผู้อื่นพร้อมครับ นี่แหละครับพี่น้อง ครับ เก็บไปเฮากะเพื่อผู้อื่นนำนะครับ บ่แม่นเก็บเอาแต่ผู้เดียวนะครับ เก็บไปขาย จั่งใดก็เอาพออยู่พอกินนะครับ ไว้ถ้าผู้อื่นกินนำนะครับ การเก็บเห็ด ครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ เว้าไปนำ นี่หม่องนี้ทันได้เกิด ทันได้เกิด หม่องที่มันเคยเกิดนะครับ เนาะ แต่เบิ่งอาจสิตาลายแหน่จักหน่อย เลยก็ขออภัยด้วยครับ เฮาก็อยากให้เห็นไปนำนะครับ หาเลาะผู้เดียวล่ะครับ ลูกอีสานแชนแนลครับ ก็ช่องเดียวกับกังวานไมคามีครับ ภาษาอังกฤษนะครับ มัชรูมนะครับ เห็ด เห็ด คือสิบ่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็พอสมควรนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเป็นว่าพอแกงเลยครับ มันบ่ขึ้นเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ จั่งใดก็สิไปแกงกินแลงนี่แหละครับ มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ 6 โมงแล้วนะครับ ต้องออกจากป่าได้แล้วนะครับ คันบ่ออกก็ยุงครับ <laughs> ยุงหลาย หาทางออกบ่ได้นะครับ ครับ ก็จั่งซั้นก็ขอขอบคุณครับ พี่น้องครับที่ติดตามนะครับ จั่งใดก็สิพยายามเบิ่งนะครับ แล้วก็หาคลิปดีๆ นะครับ มาสู่พี่น้องเบิ่ง หาเทื่อ คนอีสานบ้านเฮาที่ไปอยู่ถิ่นในเมืองถิ่นไกลครับ ก็อยากสิเห็นครับ แล้วก็คิดถึงบ้านครับ คิดถึงบ้านเฮา กลิ่นอายของอีสานบ้านเฮานะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการติดตามของพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยครับ เพื่อสิเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ